พระธรรมเทศนาของ พระอุบาลีคุณูปมาจารย์ จันทร์ สิริจนฺโท วัดบรมนิวาสราชวรวิหาร ท่านเจ้าคุณใหญ่แห่งวงธรรมยุต ท่านเป็นผู้หนึ่งที่มีบทบาทสำคัญ ในการจัดการศึกษาพระศาสนาพุทธในรูปแบบใหม่ ทั้งในฝ่ายสงฆ์และฝ่ายฆราวาส อีกทั้งยังเป็นผู้สอนธรรมะให้แก่พระเถระองค์สำคัญในธรรมยุติกนิกายหลายรูป รวมถึงหลวงปู่มั่นภูริทัตโต พระอาจารย์ใหญ่แห่งพระกรรมฐานสายวัดป่า นอกจากนั้นท่านยังได้เป็นพระอุปัชฌาย์ของหลวงปู่แหวนสุจินโน หลวงปู่ตื้ออาจารธรรมโม และอีกหลายท่านอีกด้วย ธรรมะที่ท่านเทศนานี้นั้น แม้จะผ่านมาเป็นเวลากว่า100 ปีแล้วก็ตาม แต่ก็มีความละเอียดลึกซึ้ง สมควรที่พวกเรา พุทธศาสนิกชน พึงศึกษาให้เข้าใจ เพื่อน้อมนำไปประพฤติปฏิบัติให้เจริญในธรรมต่อไป ธรรมเทศนานี้รวบรวมและเรียบเรียงจัดทำเป็นสื่อธรรมะโดย พระครูสังฆวิสุทธิ์ พระธรรมธโร ครูบาแจ๋ว เจ้าอาวาสวัดป่าวิเวกวัฒนาราม คำชะอี มุกดาหาร ประธานมูลนิธิหลวงปู่จามมหาปุญโญ บรรยายโดยรองข้อมูลคดี ศิลปินแห่งชาติ บทบรรยายและอำนวยการผลิตโดยพันตำรวจเอก Yanaphon Youngyuen ในนามของคณะศิษยานุศิษย์ กลุ่มบุญพระทรงธรรม วัดป่าวิเวกวัฒนาราม เพื่อน้อมบูชากตัญญูกตเวทิตาคุณ เนื่องในวาระครบรอบ 112 ปีชาตกาลของพระคุณเจ้าหลวงปู่จามมหาปุญโญ พระธรรมเทศนาของพระอุบาลีคุณูปมาจารย์ จันทร์ สิริจนฺโท ตอนที่ 119 อริยธนกถา ยัสสะสัทธาตถาคเต อจลาสุปฏิตถิตา ความเชื่อไม่หวั่นไหว ตั้งอยู่ด้วยศีลแล้วในพระตถาคตเจ้า มีอยู่แก่บุคคลใด สีลัญจะยัสสะกัลยาณังอริยกันตังปสังสิตัง ศีลที่ดีงามอันพระอริยะทั้งหลายสรรเสริญแล้วมีอยู่แก่บุคคลใด สังเคปสาโท ยัสสัตถิ ความเลื่อมใสในพระสงฆ์มีอยู่แก่บุคคลใด อุชุภูตัญจะทัสนัง ความเห็นซึ่งเป็นธรรมชาติตรงทางมีอยู่แก่บุคคลใด อทลิโทติตังอาหุ นักปราชญ์ทั้งหลายกล่าวว่า บุคคลนั้นเป็นคนไม่จนเป็นคนมั่งมี อโมคันตัสสะ ชีวิตันติ ความเป็นอยู่ของคนนั้นไม่เปล่าจากประโยชน์ บัดนี้ จักพรรณนาทรัพย์สี่ประการ อันพระอริยเจ้าพึงสงวน แม้พวกเราเหล่าพุทธบริษัทก็ควรจะสำเนียกจำทรงไว้ แล้วบำรุงให้เกิดให้มีในตน เพราะเป็นทรัพย์ภายใน ด้วยว่าทรัพย์ภายในย่อมสำคัญกว่าทรัพย์ภายนอก ทรัพย์ภายนอกคือแก้วแหวนเงินทองสรรพวัตถุทั้งสิ้น เป็นเหตุแห่งสุขก็ได้ เป็นเหตุแห่งทุกข์ก็ได้ โดยที่สุดแต่ร่างกายของเรา ก็ต้องนับว่าเป็นทรัพย์ภายนอกได้เหมือนกัน กุศลากุศลจึงควรนับว่าเป็นวัตถุภายในแท้ เพราะว่าวัตถุภายนอกทั้งสิ้นเป็นคติแห่งสังขาร บางคราวได้บางคราวเสียบางคราวสมประสงค์บางคราวไม่สมประสงค์ ถ้าสมประสงค์ก็ได้ความยินดีชื่นอกชื่นใจ ถ้าไม่สมประสงค์ก็ได้รับความเศร้าโศกเสียใจ แม้ร่างกายของเรานี้ก็เช่นเดียวกัน บางคราวก็สมประสงค์ บางคราวก็ไม่สมประสงค์ ส่วนความแก่ความป่วยไข้ความตายสามประเภทนี้ อันผู้ปรารถนาจะไม่พึงได้สมประสงค์อย่างเอก แม้สิ่งอื่นหมื่นแสนสมประสงค์ทุกประการ เมื่อความไม่สมประสงค์คือความป่วยไข้หรือความตายแต่อย่างเดียวมาถึงเข้า ก็จะพึงตัดความประสงค์อย่างอื่นตั้งหมื่นตั้งแสนให้สิ้นสูญไปได้หมด พระบรมศรีสุคต ผู้เป็นพระบรมศาสดาจารย์จึงได้ตรัสประทานพระบรมพุทโธวาทไว้ใน ปัปพโตปมสูตร ยกชรามรณะขึ้นเปรียบด้วยภูเขา มีใจความว่า ภูเขาศิลาแท่งทึบใหญ่ ตั้งสูงจดนภากาศ กลิ้งหมุนบทสรรพสัตว์เข้ามาทั้งสี่ทิศ ไม่ว่างเว้นแก่สัตว์จำพวกไหน หมู่อยู่ห่างออกไปก็ละเอียดไปก่อน หมู่อยู่ในเข้ามาหน่อยก็ละเอียดตามๆกันเข้ามา ไม่ยกเว้นให้หลอเหลือ ข้ออุปมานี้ฉันใด ความแก่ความตาย ก็ครอบงำย่ำยีสัตว์ทั้งหลายไม่มีส่วนยกเว้น จะเป็นกษัตริย์พราหมณ์แพศย์ศูทรจัณฑาลคนมั่งมีหรือคนยากจน ไม่ถือว่าเด็กหรือผู้ใหญ่คนพาลหรือบัณฑิต ย่อมครอบงำย่ำยีเสียสิ้นทั้งนั้น เช่นเดียวกันกับภูเขา อันท่านเปรียบไว้ ฉะนั้น ถึงจะแก้ไขด้วยการสู้รบชิงชัย หรือถ่ายถอนด้วยทรัพย์เป็นอันไม่สำเร็จด้วยประการทั้งปวง เพราะเหตุนั้น บุคคลผู้เป็นบัณฑิต เมื่อพิจารณาตามเห็นว่าตนเป็นสัตว์ตกอยู่ในอำนาจแห่งชราและมรณะเช่นนั้น พึงยังความเลื่อมใสลงในพระรัตนตรัย คือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ให้เป็นการแน่นอน ผ่อนผันกายวาจาใจของตนให้พ้นจากกรรมอันลามก ที่เป็นเหตุนำมาซึ่งความเศร้าหมอง ผู้ประพฤติสุจริตกิจชอบด้วยกายวาจาใจได้แล้ว ตนของตนก็จะพึงเกิดความยินดีโดยเห็นว่าไม่เสียทีที่ได้พบได้ชาติมาเป็นมนุษย์ แม้บัณฑิตผู้มีปัญญาก็จะพึงสรรเสริญผู้ที่ได้รับความสุขและความสรรเสริญ แต่นักปราชญ์ในชาตินี้แม้นละโลกนี้ไปแล้ว ก็จักได้ความสุขสำราญชื่นชมยินดีในโลกเบื้องหน้า บุคคลผู้จักประพฤติสุจริตด้วยกายวาจาใจได้ ก็ต้องอาศัยศรัทธาความเชื่อ คือเชื่อต่อกรรมเชื่อผลของกรรม และเชื่อว่ากรรมเป็นของของตนแท้ การที่จะเชื่อนั้นเล่า ก็ต้องอาศัยด้วยการคบหาสมาคมด้วยกัลยาณมิตร ได้รับภาษิตอันท่านที่เป็นบัณฑิตช่วยแนะนำตักเตือน แล้วอาศัยตรองตาม เห็นจริงแล้วตั้งใจปฏิบัติจนเห็นผลในความปฏิบัติของตนเอง ความเชื่อก็ตั้งมั่นขึ้น ความเชื่อนี้จึงเป็นอริยทรัพย์ประการหนึ่ง ตามประเภทแห่งอริยทรัพย์ ซึ่งได้ยกอุเทศขึ้นไว้ในเบื้องต้นว่า ยัสสะสุทธาตถาคเต เป็นอาทิ ความว่า ผู้ใดมีศรัทธาความเชื่อเป็นไปมั่นในคุณ ความตรัสรู้แห่งพระตถาคตอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าโดยสิ้นสงสัยว่า พระองค์เป็นพระอรหังผู้ไกลกิเลส แม้ด้วยเหตุที่พระองค์ทรงคุณธรรมมีศีลสมาธิปัญญาเป็นอาทินี้ และเชื่อว่าพระองค์เป็นพระสัมมาสัมพุทโธ ด้วยเหตุที่พระอริยสัจธรรมทั้งสี่คือ ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรค อันศาสดาอื่นโลกไม่มีใครสามารถจะยกขึ้นบัญญัติชี้แจงแสดงได้ พระองค์เป็นผู้สามารถยกขึ้นชี้แจงแสดงได้ และเชื่อว่า พระองค์เป็น วิชาจรณะสัมปันโน ผู้สมบูรณ์ด้วยวิชาและจรณะ ด้วยเหตุที่วิชาสามและวิชาแปดและจรณธรรม15ประการเป็นตัวคุณธรรม ประกาศในพระองค์ให้โลกแลเห็นว่า พระองค์ทรงพระคุณธรรมอย่างนี้ และเชื่อว่า พระองค์เป็นสุคโต ผู้ไปดีแล้ว ด้วยเหตุที่พระองค์เมื่อยังมีพระชนอยู่เสด็จไปยังประเทศใดและพระราชอาณาจักรใดย่อมไม่ไปขัดขวางต่อการปกครองและขนบธรรมเนียมของประเทศนั้นๆและอาณาจักรนั้นๆและได้ทรงประกาศโอวาทคำสั่งสอนให้ประชุมชนประเทศนั้นๆได้รับปฏิบัติตามแล้ว ได้บรรลุมรรคผลสุขประโยชน์ตามความสามารถของตนของตน ประเทศใดที่พระองค์เสด็จไปแล้วก็อยากให้เสด็จไปอีก ประเทศที่พระองค์ยังไม่เคยเสด็จก็อยากเชิญเสด็จไป เพราะพระองค์เสด็จไปดีอย่างนี้ และเชื่อแน่ว่า พระองค์เป็นโลกวิทู ผู้รู้แจ้งโลก แม้ด้วยเหตุที่โลกต่างๆมีหลายอย่างหลายประการคือสัตวโลก ธาตุโลก อากาศโลกหรือกามโลกรูปโลกอรูปโลกอุตรโลกเป็นอาทิ ย่อมแจ่มแจ้งแก่พระองค์ทั่วไปดังนี้ และเชื่อว่า พระองค์เป็น อนุตตโรปุริสธรรมสารถิ ผู้เป็นดังนายสารถีทรมานบุรุษและสตรียิ่งกว่าสารถีใดๆหมด แม้ด้วยเหตุที่ผู้ได้รับทรมานแล้วเห็นผลได้ตนดังพุทธบริษัทผู้ได้รับทรมานด้วยทานด้วยศีลด้วยสมาธิด้วยปัญญาเห็นผลจำเพาะตนแล้ว ไม่มีถอยหลัง มีแต่ก้าวขึ้นไปเบื้องหน้าร่ำไป เว้นแต่ผู้ที่ยังไม่ได้รับทรมานถึงความจริงเท่านั้น และเชื่อแน่ว่าพระองค์เป็นสัทธาเทวมนุสสานัง พระองค์เป็นศาสดาผู้สั่งสอนเป็นหัวหน้าของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย แม้ด้วยเหตุที่พระสูตรพระวินัยพระปรมัตถ์ ซึ่งเป็นพุทธบัญญัติพุทธโอวาทประกาศแก่เหล่าพุทธบริษัทเป็นพยานอยู่อย่างนี้ และเชื่อว่าพระองค์เป็นพุทโธ ผู้ตรัสรู้แล้ว แม้ด้วยเหตุที่ผู้รับศาสนาทายาทได้รับปฏิบัติเห็นผลแจ้งประจักษ์แก่ตน จนพุทธศาสนาล่วงไปแล้วถึง 2,400 ปีเศษ ก็ยังไม่มีอาการเสื่อมทรามแก่ผู้ปฏิบัติเห็นปรากฏอยู่อย่างนี้ และเชื่อแน่ว่า พระองค์เป็นภควา ผู้มีภาคคือธรรมเป็นเครื่องแจกจ่าย แม้ด้วยเหตุที่ทานศีลภาวนาเป็นต้น อันพุทธบริษัทได้รับแจกนำไปปฏิบัติทั่วหน้ากัน เป็นเครื่องหมายประกาศให้รู้ทั่วกันอยู่อย่างนี้ พระคุณนามทั้ง9ประการนี้ จะให้เกิดความเชื่อแก่พุทธบริษัทเป็น อัจจรศรัทธา ก็เพราะอาศัยคบสัตบุรุษ ฟังธรรมของสัตบุรุษ ตรองตามธรรมของสัตบุรุษ ปฏิบัติตามธรรมของสัตบุรุษ เห็นผลขึ้นในตน เชื่อตนว่า พระคุณธรรมทั้ง9ประการนี้มีที่ตน ตนเป็นผู้มาทรงไว้ แม้ด้วยเหตุนี้เหตุนี้ อย่างนี้จึงเป็น อจลาสุปฏิฏฐิตา เป็นศรัทธาตั้งมั่นไม่หวั่นไหว เป็นศรัทธาทนังประการที่หนึ่ง สีลัญจะยัสสะกัลยาณังอริยกันตังปัสสังสิตัง ผู้ใดมีกัลยาณีศีลคือศีลดีศีลงาม ที่พระอริยเจ้ารักใคร่สรรเสริญ เมื่อย่นลงให้สั้นได้แก่ จตุปาริสุทธิศีล ศีลมีส่วนบริสุทธิ์สี่คือ ปาติโมกขสังวรศีลหนึ่ง อินทรีย์สังวรศีลหนึ่ง ปัจจัยสันนิสิตศีลหนึ่ง อาชีวปาริสุทธิศีลหนึ่ง ในศีลสี่ประเภทนี้ถ้าจะให้สาธารณะทั่วไป คือรักษาเต็มได้ทุกหมู่เหล่า ต้องยกกายกรรมสามวจีกรรมสี่ขึ้นในส่วนปาติโมกขสังวรศีล ระวังทวารทั้งหกเป็นอินทรีย์สังวรศีล พิจารณาปัจจัยแล้วจึงบริโภค เป็นปัจจัยสันนิสิตศีล ให้ชีวิตเป็นอยู่โดยความบริสุทธิ์เป็นอาชีวปาริสุทธิศีล ในที่นี้ กล่าวไว้แต่โดยเพียงเท่านี้ ผู้อ่านผู้ฟังฟังตรองให้เข้าใจ คือให้เห็นขึ้นในตนทุกประเภท จะอธิบายโดยย่อพอเป็นทางตรึกตรองไว้สักประเภทหนึ่ง ในข้อ4ที่ว่า อาชีวะปาริสุทธิศีล คือ ศีลที่ให้ชีวิตเป็นอยู่โดยความบริสุทธิ์นั้น พึงเข้าใจว่า สัมมาอาชีโวเป็นยอดศีล คือเป็นอริยศีล อริยมรรค เพราะว่าร่างกายนี้เป็นอยู่ด้วยอาหาร ถ้าอาหารเป็นบาปร่างกายเราก็เป็นบาป ถ้าอาหารเป็นบุญ ร่างกายเราก็เป็นบุญ เพราะว่าร่างกายเป็นขึ้นด้วยอาหารเป็นอยู่ด้วยอาหาร ถ้าแสวงหาเป็นบาปได้มาเป็นบาปคือเบียดเบียนความสุขของผู้อื่นได้มา ชื่อว่าได้มาเป็นบาป ถ้าเราบริโภคของที่ได้มาด้วยการทำบาปนั้นชื่อว่ากินบาป เนื้อหนังร่างกายทั้งสิ้นเกิดแต่อาหารที่เป็นบาป ที่เกิดเป็นเนื้อบาปหนังบาปด้วยกันสิ้น ชื่อว่า มิจฉาอาชีโว ถ้าเราแสวงหาเป็นบุญได้มาเป็นบุญ คือแสวงหาด้วยกำลังเรี่ยวแรง เว้นจากการเบียดเบียนท่านผู้อื่น อาศัยการซื้อหาแลกเปลี่ยนโดยทางสุจริต เขาได้ของเราไปเขาก็ดีใจ เราได้ของเขามาเราก็ดีใจ อย่างนี้ชื่อว่าแสวงหาเป็นบุญ ถ้าเราบริโภคอาหารที่ได้มาเป็นบุญอย่างนี้ชื่อว่ากินบุญ เนื้อหนังร่างกายที่อาศัยอาหารซึ่งเป็นบุญเกิดขึ้น ก็เป็นเนื้อบุญหนังบุญไปตามกันหมด เมื่อร่างกายเป็นบุญแล้วใจก็ต้องเป็นบุญไปตามกัน จึงชื่อว่าสัมมาอาชีโว ถ้ากายวาจาใจเป็นอาชีวะปาริสุทธิศีลได้เมื่อไหร่ ผู้ปฏิบัติก็รู้ตนเห็นตน รู้ศีลรู้ธรรมที่ตนอย่างนี้ ชื่อว่า ศีลทนัง เป็นอริยทรัพย์ประการที่สอง สังเคปสาโทยัสสัตถิ ผู้ใดมีความเลื่อมใสในคุณความประพฤติปฏิบัติดีของพระสงฆ์โดยแน่นอน ก็คือ เห็นข้อปฏิบัติคือศีลวิสุทธิ อันตนได้บำเพ็ญมาแล้วดังประเภท อริยกันตศีล ที่ได้แสดงมาแล้วนั้น มีในตนเป็นพยานในตนก็เห็นคุณของพระสงฆ์ว่าท่านปฏิบัติดีอย่างนี้ปฏิบัติตรงอย่างนี้ จึงเป็นของควรอัศจรรย์น่าเลื่อมใสจริงไม่มีการดูถูกดูหมิ่นได้ เพราะเห็นคุณความปฏิบัติดีของพระสงฆ์ปรากฏขึ้นในตนอย่างนี้ จึงมีความเลื่อมใสในพระสงฆ์ยิ่งนัก ชื่อว่า สังฆปสาทนังในอริยทรัพย์ประการที่สาม อุชุภูตัญจะทัสสนัง ความเห็นตรงต่อธรรมตามเป็นจริงแล้วอย่างไรคือ พระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสังฆคุณซึ่งตนได้ถึงแล้ว ให้เกิดผลขึ้นแก่ตนด้วยประการใด ตนได้รับผลคือความสุขด้วยประการใด พระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสังฆคุณ เกี่ยวเนื่องกันเป็นอันเดียวด้วยประการใด ตนก็รู้จริงเห็นตามความเป็นจริงอย่างนั้น อย่างนี้ชื่อว่าเห็นตรงต่อธรรมเป็น ปัญญาทนัง เป็นอริยทรัพย์ประการที่สี่ ทรัพย์ทั้งสี่ประการนี้ 1. ศรัทธาทนังทรัพย์คือศรัทธาหนึ่ง 2. ศีลทนังทรัพย์คือศีลหนึ่ง 3. สังฆปสาทนัง ทรัพย์คือความเลื่อมใสในพระสงฆ์หนึ่ง 4. อุชุภูตัญจะทัสสนัง ทรัพย์คือความเห็นตรงธรรมชื่อปัญญาทนังหนึ่ง ทรัพย์ทั้งสี่ประการนี้ มีบริบูรณ์ในบุคคลใด นักปราชญ์ในโลกมีพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นประธาน ได้กล่าวไว้แล้วว่า อัทลิโท เป็นผู้ไม่ยากไม่จนอโมคันตัสสะชีวิตัง ชีวิตของผู้นั้นไม่เปล่าจากประโยชน์ดังนี้ อธิบายว่า บุคคลผู้ใดถ้ามีอริยทรัพย์เหล่านี้ในตน ชื่อว่าบริบูรณ์ด้วยสมบัติภายในเป็นสมบัติอันถาวร ถึงสมบัติภายนอกไม่มีกับเขาบ้างเลยก็ไม่อดตาย อาจบำรุงน้ำจิตให้ชุ่มชื่นอยู่ตลอดกาลเป็นนิจ สมบัติคืออริยทรัพย์นี้ไม่มีเวลาที่จะนำความโศกเศร้าเสียใจมาให้แก่บุคคลผู้เป็นเจ้าของเลย หากบุคคลผู้ใดมี อัจฉติกสมบัติคืออริยทรัพย์นี้เต็มที่ มีพาหิระสมบัติคือสมบัติภายนอกมาประกอบกันเข้าด้วยก็ยิ่งมีความสุขเป็นมหาเศรษฐีใหญ่ ถ้ามีแต่พาหิระสมบัติอย่างเดียว ถึงจะมีมากเท่าไหร่ก็กันความเป็นคนยากจนไม่ได้ สมบัติที่มีอยู่นั่นแหละจะนำเอาความโศกเศร้าเสียใจมาให้สักวันหนึ่งเป็นแน่นอน เพราะเหตุนั้น บัณฑิตผู้มีปัญญาพึงแสวงหาอริยทรัพย์ให้มีในตนก็จะพ้นจากความเป็นคนยากคนจนทั้งในชาตินี้และชาติหน้า ดังวิสัชนามาด้วยประการฉะนั้นแล สื่อธรรมะ พระธรรมเทศนาของพระอุบาลีคุณูปมาจารย์ จันทร์ สิริจันโท ตอนที่119นี้ อนุโมทนาร่วมบุญการผลิต เพื่อน้อมบูชาคุณ พระอุบาลีคุณูปมาจารย์ จันทร์ สิริจันโท หลวงปู่มั่นภูริทัตโต และหลวงปู่จามมหาปุญโญ โดยคุณดวงกมลทองภูสวรรค์ ขอตั้งจิตให้คุณแม่ประภัยศรีทองภูสวรรค์ ให้มีส่วนแห่งบุญกุศลนี้ ขอให้คุณแม่ประภัยศรีทองภูสวรรค์ มีสุขภาพแข็งแรง ไม่มีโรคภัยมาเบียดเบียน อยู่เป็นร่มโพร่มไทรให้ลูกหลานไปอีกนานเท่านาน สื่อธรรมะนี้สงวนลิขสิทธิ์ ให้แจกเพื่อเป็นธรรมทาน ห้ามตัดต่อแก้ไข ห้ามทำเพื่อการค้า